รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง เก้า MCOT เอช ดี สามสิบ ร่วมกับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมชลประทาน เสนอ สวัสดีครับท่านผู้ชม ณ ช่วงเวลานี้ คุณผู้ชมทุกท่านกำลังจะได้รับชมรายการ สานพลังน้ำ รายการที่มากด้วยสาระน่ารู้ ดูสบาย ดำเนินรายการโดย พิธีกรหนุ่มไฟแรง คุณเอกณัชชาลิขิตกิจวรกุล หรือดร.เอกคุงของเรานั่นเองครับ เชิญทุกท่านรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม เอกณัชชาลิขิตกิจวรกุลครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการสานพลังน้ำ อาร์ ไอ ดี One for All สานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคนครับ วันนี้เรามีภารกิจจะต้องเดินทางไปที่ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปนะครับเรามาเพิ่มพลังกันก่อนนะครับ กับเมนูพิเศษของเราวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเมนูอะไรครับ ว้าว ว้าว โอ้โห ดูน่าทานมากเลยครับ อื้อหือ นี่ผมสั่งไปแค่สองอย่างเองนะครับ เพราะว่ากลัวทานไม่หมด เป็นไงฮะ อืม ตรงปกมาก ทั้งรูปร่างหน้าตา แต่เดี๋ยวรสชาติเราต้องมาชิมกันดูครับ ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วฮะ น้ำลายจะเริ่มไหลแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมกันดูครับ อันนี้เป็นเมนูวุ้นเส้น ผัดไทยวุ้นเส้นนะครับ โอ้โห ดูเส้นเหนียวมาก ขออนุญาต นี่ โอ้โห ดูความเด้งฮะ เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อืม อร่อยมาก โอ้โห อันนี้ดูรสชาติครับ จัดจ้านแน่นอน นี่ก็เป็นเมนูวุ้นเส้นอีกเหมือนกัน เราต้องมีอะไรดีๆเกี่ยวกับวุ้นเส้นแน่เลย ฮ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านก็จะทราบว่าเราจะไปทำอะไรกัน แถมพริกให้หนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นเดียวเองไม่เผ็ดมาก อืม ไม่เผ็ดมาก เผ็ดอยู่ครับ อืม รสชาติจัดจ้านมากเลย เราเริ่มอยากจะรู้จักแล้วว่า เจ้าของร้านที่เขาทำได้อาหารอร่อยแบบนี้เนี่ยเป็นใคร ดีไหมฮะ เดี๋ยวเราต้องขอเชิญพี่เจ้าของร้านดีไหมครับ โอ้ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะค่ะ
พี่ พี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับพี่ชื่ออะไรครับบอก
ใช่ค่ะ พี่ตู่ค่ะ
พี่ตู่
ค่ะ
พี่ตู่เป็นเจ้าของร้าน
ร้านการเวลาค่ะ
นี้ชื่อร้านการเวลา
การเวลาฟาร์มคาเฟ่ค่ะ
นะครับ การเวลาฟาร์มคาเฟ่
ใช่ค่ะ
อาหารรสชาติแซ่บมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ผักนี่ก็สดมากเลย
ผักอันนี้ของไร่เราปลูกเองค่ะเป็นไร่การเวลานะคะ
เป็นไร่การเวลาปลูกเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นผักออร์แกนิกแปลงดินนะคะ
แล้ว แปลงดิน ร้านนี้เปิดมานานยังครับพี่
แปดปีค่ะ
แปดปีนะครับ ที่นี่คือเอ่ออะไรนะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
อำเภอท่าม่วงค่ะ ใช่
นะครับ ผมเชื่อว่าคนอยู่ท่าม่วงหลายท่านก็ไม่เคยมาทานหรอกอ่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยมีหลายท่านเลยยังไม่เคยมาทานนะครับ ลองกดเข้าไปค้นหาแล้วก็มานะครับ
ใช่
เพราะวันนี้เรามาเนี่ยเราลองสั่งดูสองเมนู นี่แค่สองเมนูนะครับ แล้วผมจะบอกว่านี่เครื่องปรุงไม่ต้องใช้ครับ ไม่มีความจำเป็นเลย รสชาติดีมาก ในร้านเนี่ยตกแต่งด้วยบรรยากาศเป็นค่อนข้างที่จะแบบสบายๆนะครับ แล้วก็เป็นร้านที่มีประวัตินะครับ ยาวนานนะครับ อ่านจากประวัติป้ายด้านหลังผมก็จะทราบดีว่าเป็นประวัติที่ยาวนาน แถมยังมี คำที่เขียนไว้ประโยคว่าคุณพ่อของทางพี่ตู่
ใช่
เป็น นายช่างของ
นายช่างชลประทานค่ะ
ชลประทานด้วยนะครับก็สอดคล้องกับภารกิจของเราวันนี้เลยนะครับเพราะภารกิจของเราวันนี้เราจะต้องเดินทางไปที่สำนักชลประทานที่สิบสามซึ่งอยู่ที่กาญจนบุรีตรงนี้นี่เองนะครับ
ใช่
พี่ตู่มีสูตรในการทำยังไงหรือวิธีการทำยังไงถึงได้ออกมาอร่อยหน้าตาดีแบบนี้ครับ
ก็เราใช้วัตถุดิบอย่างดีอะค่ะเป็นวุ้นเส้นก็วุ้นเส้นท่าเรือที่ทำจากถั่วเขียว
ครับ โอ้โหเป็นวุ้นเส้นท่าเรือเลยครับผมถ้าอย่างนั้นพลาดไม่ได้แล้วครับเราต้องตามไปดูว่าวุ้นเส้นท่าเรือที่มีชื่อเสียงแล้วก็ทำออกมาได้อร่อยแบบนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
ใช่ค่ะ
ครับเรามาถึงแล้วครับ แหล่งผลิตวุ้นเส้นท่าเรือ เรานั่งอยู่ที่โรงงานแล้วนะครับนั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยก็คือคุณพี่ที่เป็นเจ้าของโรงงานตัวจริงเดี๋ยวเราให้คุณพี่เขาแนะนำตัวกันดูครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม อำพลอิสระการกุลผู้ผลิตวุ้นเส้น ท่าเรือตาสิงโต ครับ
สำหรับวุ้นเส้น ที่นี่เนี่ยผมเองก็รู้จักว่ามันเป็นวุ้นเส้นท่าเรือจริงๆแล้ว มันเป็นยี่ห้ออะไรครับคุณพี่อำพลครับ
วุ้นเส้นท่าเรือตาสิงโต
วุ้นชื่อเต็มๆคือวุ้นเส้นท่าเรือตราสิงโต
ท่าเรือ สิงโต ครับ
นะครับที่ได้ชื่อว่าวุ้นเส้นท่าเรือเพราะว่าเราผลิตอยู่ที่ท่าเรือนี่เป็นมีเจ้าเดียวเลยใช่ไหมครับ
มีอ่าตอนนี้ก็ขยายไป
โอ้โห
ทั้งหมดห้าแห่งเลย
ห้าแห่งนะครับท่านผู้ชมมีห้าแห่งที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นต้นตำรับ ใช่ไหมฮะเป็นที่ผลิตแห่งแรก
ครับต้นตลับ และแห่งแรก
นะครับ
ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกหรือเก้าสิบเจ็ดนี่
สองสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นี่ก็ต้องประมาณหกสิบห้าบวกสี่ก็ต้องเกือบเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
เฉพาะที่นี่นี่เกือบเจ็ดสิบปีนะครับท่านผู้ชม
ครับ
วุ้นเส้นที่ท่านผู้ชมทานกันอยู่ตั้งแต่เกิดมาแล้วเห็นวุ้นเส้นท่าเรือเนี่ย ผมเชื่อได้ว่าวุ้นเส้นท่าเรือน่าจะเกิดมาก่อนท่านผู้ชมหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
โอ้โหครับคราวนี้ ทำยังไงเราถึงได้มีสูตรในการผลิตวุ้นเส้น
อ๋อคือ สูตรวุ้นเส้นนี่เตี่ยเขา เป็นคนเมืองเมืองจีนมาแล้วครับ
ครับ
ก็สูตรอันนี้เขาก็ได้มาก็เลย ก็มาทำทีแรกมาเมืองไทยก็ไปอยู่เป็นนายช่างให้เขา
ครับ
แล้วก็ จากนั้นก็เก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆ
โอ้โหครับ
ก็มาสร้าง
สุดยอด
สร้างอยู่ที่ท่าเรือก็เป็นโรงเล็กๆ
สูตรของวุ้นเส้นท่าเรือตราสิงโตเนี่ยคือสูตรต้นตำรับ มาจากเมืองจีน
มาจากเมืองจีน
มาจากเมืองจีนแท้ๆเลย
ครับเมืองจีนต้องทำอย่างนี้
ครับ โดยที่มีคุณพ่อของคุณพี่อำพลหรือว่าเตี่ยของคุณพี่อำพลเนี่ย
ครับ ครับเตี้ยครับ
เป็นผู้นำสูตรเข้ามา
ผู้นำสูตร
เข้ามาแล้วก็คุณพี่อำพลเนี่ยเป็น generation รุ่นที่สอง
รุ่นที่สองแล้ว
รุ่นที่สองปีนี้คุณพี่อำพลอายุกี่ขวบแล้วครับเนี่ย
เจ็ดสิบแปดแล้วครับ
เจ็ดสิบแปดขวบ แค่เจ็ดสิบแปดเองนะครับรุ่นที่สองเองนะฮะ
แปด
ถ้ารุ่นที่สามรุ่นที่สี่นี่วุ้นเส้นท่าเรือน่าจะอายุเป็นร้อยปี
ให้ต่อปี
เป็นร้อยปีนะครับโอ้โหคราวนี้ นอกจากสูตรและที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมเป็นสูตรมาจากเมืองจีนแท้ๆนะครับ
ครับ
ส่วนประกอบสำคัญวัตถุดิบสำคัญนะครับ
อ๋อก็ม
หนีไม่พ้นต้องเป็นถั่วเขียวและน้ำเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการได้พูดคุยกับคุณพี่อำพลเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบที่อยู่ข้างๆโรงงานเราเมื่อก่อนที่
ี ถั่วเขียวแท้ๆเลย โอ
สมัย้ที่คุณพี่อำพลมา ทางคุณพ่อพี่อำพลมาสร้างโรงงานแล้วก็ไม่มีไม่มีการสร้างเขื่อน
ครับ ครับ ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีการสร้างเขื่อน
ไม่มีสร้างเขื่อนเลยตอนนี้ ไอ้ตลิ่งไปเนี่ยพังยี่สิบกว่าไร่ตอนนี้เหลืออยู่สิบ
อ๋อก็คือน้ำหลากลงมา
น้ำมันพังหมด <laughs> โดนน้ำ
อ๋อครับก็ปัจจุบันมีมีเขื่อนเรียบร้อยก็
มีเขื่อนนะครับเขื่อนท่าม่วงมาเขื่อนเจ้าเนน
ครับ
มาเขื่อนเขาแหลมก็เลย เบาเบาไปเลย
ก็ ชาวบ้านแถวนี้ก็อยู่ดีมีความสุขน้ำไม่ท่วมแล้ว
ครับ น้ำไม่ท่วม
แล้วก็มีแหล่งน้ำธรรมชาติ
แหล่งน้ำธรรมชาติใช่
นะครับที่มีสม่ำเสมอและต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
น้ำคุณพี่อำพลที่นำมาใช้จากแหล่งธรรมชาตินี้มีตลอดทั้งปีไหมครับ
มีทั้งปีครับ
มีตลอดทั้งปีนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นวุ้นเส้นที่เราทานเนี่ยรับรองได้นะครับว่าทางคุณพี่อำพลเนี่ยผลิตให้เราได้ทั้งปีแน่แน่นอน
ครับ
นอกจากผลิตในประเทศไทยแล้วเนี่ยรู้สึกได้ยินมาว่าลูกค้าต่างประเทศ
ครับ
มาถามซื้อนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จ บางท่านเองบางโรงงานก็อยากได้สูตรผลิตแต่ไม่ได้ครับที่นี่
<laughs>
เราเก็บเป็นความลับนะครับ
เก็บแล้วก็
ใครจะมาเที่ยวโรงงานที่นี่มาไม่ได้นะฮะมาถึงต้องสั่งสลิมทานด้วย <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทานสลิมกันดูว่าตลาดสลิมของทางคุณพี่อำพลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
โอ้ดูน่ากินมากเลยครับคุณพี่อำพลครับเส้นสลิมกับเส้นวุ้นเส้นเนี่ย
ครับ
ทำเหมือนกันไหมครับพี่
ทำ แตกต่างกันที่ว่า ต้องมานวดมา มา มานวดมาโรยนวดขยี้เส้นให้มันแตกกันแต่สลิมนี่ไม่ต้อง
ครับ แล้วสลิมของของพี่คุณพี่อำพลเนี่ย ทำไมเราถึงอร่อยถึงขายดีกว่าที่อื่นนะครับเนี่ย
คือยังไงอ่ะของเรามันถั่วเขียวล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรามันเหนียวนุ่ม
อ๋อครับ
เหนียวนุ่ม
ครับสลิมนี่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเราเราทำออกมาเราต้องทำต่างหากเลยป่ะหรือว่าทำปนกับวิธีการทำวุ้นเส้นได้ครับ
อ๋อ ต้องทำแยกไว้แป้งก็ต้องเอาเอาแบบว่าแป้งใช้หัวเลย
อืม
เหมือนหัวกะทิ
อ๋อครับ
แป้งชั้นไอเกรดเกรดหนึ่งเลยเคล็ดลับ
สลิมนี่ก็มีมีจำหน่ายมีขายอยู่ที่ที่โรงงานนี้ด้วยเลย
ที่นี่ครับที่นี่ครับ
นะครับใครมาใครมาโรงงานก็มาชิมสลิมนี้ได้ใช่ไหมครับ
สลิม มี ขายเป็นชุดๆก็มี
ขายเป็นชุดๆเลยก็ซื้อกลับบ้านได้เป็นของฝากของน้ำเชื่อม
พร้อมน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมด้วยชุดนึงก็ร้อยเดียวเอง
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกับ คุณพี่อำพลนะครับเจ้าของกิจการวุ้นเส้นท่าเรือตาสิงโต เห็นไหมครับเราได้คำนิยามมาเพิ่มเติมว่า นอกจากจะผลิตวุ้นเส้นที่ดีเนี่ยต้องใช้เมล็ดถั่วเขียวผิวมันที่ดีแล้วเนี่ยน้ำที่ดีนะครับคนที่ดีนะครับบุคลากรที่ดีก็มีส่วนประกอบสำคัญในการสร้างให้ผลิตภัณฑ์นั้นเป็นที่ยอมรับและมีอายุได้ยืนยาวยาวนานประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องถึงเจ็ดสิบปีครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อำพลมากเลยครับเจ้าของวุ้นเส้นท่าเรือตาสิงโตมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ให้ผมได้มาเยี่ยมชมมาชิมสลิมอร่อยๆ
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากไว้มีโอกาสข้างหน้าผมจะขอมาอีกนะครับ
ขอบคุณครับ ครับได้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชม ได้เวลาเดินทางกันต่อแล้วครับ เรากำลังจะไปสำนักชลประทานที่สิบสามจังหวัดกาญจนบุรีกันเราจะไปพบกับใครนั้นติดตามชมครับ โอ้สวัสดีครับพี่ต่ายสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีน้องเอกโอ้โหพี่รออยู่พอดีอืมครับครับครับ
โอ้โห รออยู่พอดีโอ้ครับพี่
เอาวันนี้มาเยี่ยมเยียนสำนัก
มาเยี่ยมเยียนพี่ต่ายโดยเฉพาะเลยอยากรบกวนให้พี่ต่ายพาท่านผู้ชม
โอเค ครับครับครับ
ตระเวนดูว่าสำนักงานที่สิบสามเรามีพื้นที่ยังไงบ้างดีไหมครับ
ครับครับก็เรียนเรียนให้ทราบว่าสำนักชลประทานที่สิบสามก็มีประกอบด้วยจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวมี โอ้
ราชบุรีนครปฐมและก็สมุทรสงครามในพื้นที่ของขอบเขตของสำนักงานชลประทานครับที่ดูแลอยู่ครับ
สี่จังหวัด อ่าครับงั้นวันนี้เดี๋ยวเราลองดูพื้นที่รอบๆของตรงนี้ก่อนดีไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับพี่ต่ายพาเชิญขึ้นรถครับพี่ครับ
ครับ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 
ครับพี่ต่ายครับอยากให้พี่ต่ายแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งให้ผู้ชมทางบ้านเราได้ทราบถึงประวัติแล้วก็ชื่อเสียงเรียงนามของพี่ต่ายสักนิดหนึ่งครับ
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับครับผมก็นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธนะครับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบสามครับ ที่ตั้งที่สังกัดอยู่ณที่แห่งนี้ก็คืออำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ซึ่งภายในสำนักนี้ก็มีหลายโครงการที่อยู่ในขอบเขตก็หลักๆก็มีเขื่อนแม่กลอง แล้วก็โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพนมทวน
ครับ
นะครับและก็โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาท่ามะกาที่อยู่ณ ที่แห่งนี้นะครับกิจกรรมหลักๆของเขื่อนที่เราดูแลตอนนี้ก็มี การ ส่งน้ำลงไปด้านล่างเพื่อผลักดัน ผลักดันน้ำเค็มนะเป็นการรักษาระบบนิเวศนะครับส่วนหนึ่งแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็ส่งน้ำเข้าสองฝั่งคลองของลุ่มน้ำแม่กลองเพื่อทำการเกษตรนะครับ อันนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำสายใหญ่นะฮะ
โอ้
ที่ส่งไปให้พื้นที่ทางด้าน ซ้าย ส่งไปถึง บางส่วนของ สุพรรณก็คืออำเภออู่ทองก็มี
ออกไปจากนี่เลยเหรอพี่
อ่าแล้วก็บางส่วนก็ไปที่นครปฐมก็มีครับ
ก็ไปจากนี่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โห ครับเราก็มาถึงแล้วที่วัดถ้ำเสือใช่ไหมครับพี่ต่ายแต่เอ๊ะทำไมตอนเราขึ้นมาเนี่ยไม่เหมือนทุกครั้งที่เรามาเลยฮะอันนี้เราขึ้นมาทางด้านไหนฮะ
ใช่ถูกต้องครับ ครับ ครับน่าจะเป็นเพราะเจ้าถิ่นครับก็พาอ้อมมาด้านหลังส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาจากที่อื่นก็จะขึ้นทางด้านหน้านะครับแล้วก็มีกระเช้าไฟฟ้าเป็นเป็นน่าจะเป็นรถรางนะฮะขึ้นมาแต่เนื่องจากที่นี่เป็นเจ้าถิ่นก็เลยพาอ้อมมาด้านหลังก็เพื่อความสะดวกนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ อ่าครับ ก็เชิญท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถขับรถอ้อมขึ้นมาทางด้านหลังได้นะครับ
ครับครับ
ผู้สูงอายุหรือว่าเด็กก็สามารถเดินขึ้นได้ง่ายหน่อย
ครับอันนี้ก็มีไม่กี่ขั้น
ถูกไหมฮะ ครับ
น้อยกว่านะฮะแต่
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระกันดีไหมครับพี่
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
ไป แต่ก็
ครับ
ทำให้เดินสะดวกดีนะครับพี่ต่าย
ก็อันนี้ก็เป็น
ครับ
เป็นทุ่งนาที่ได้ใช้น้ำจากชลประทานเยอะเลยนะฮะพื้นที่เป็นพื้นที่จัดรูปที่ดิน
โอ้โห
แล้วตอนนี้ก็มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะช่วงในวันหยุดนะฮะ
ครับโอ้สวยงามมาก บริเวณด้านนั้นก็เป็นบริเวณที่หน้าเขื่อนของเขื่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ที่เราเห็นน้ำทั้งหมดเลย
เป็นพื้นที่ หน้าเขื่อนแม่กลองครับ
อ๋อหน้าเขื่อนนะครับด้านนี้คือด้านหน้าเขื่อน
ครับเป็นพื้นที่ด้านหน้าเขื่อน ที่เห็นน้ำอยู่นั่นก็คือพื้นที่ขอบเขตอยู่ด้านหน้าเขื่อนที่
ครับ
เป็นเนื่องจากการทดน้ำขึ้นมา อยู่ในระดับนี้เพื่อจะส่งน้ำ ไปทั้งสองฝั่งของเขื่อนแม่กลองไปให้พื้นที่การเกษตรซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักชลประทานที่สิบสามนี่ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ต่ายมากเลยที่พาผมและท่านผู้ชมทางบ้าน ทัวร์รอบๆพื้นที่ของสำนักชลประทานที่ สิบสาม
ครับ
นะครับรวมถึงที่นี่ก็คือวัดถ้ำเสือเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับประชาชนให้ความสนใจเนี่ยข้างหลังผมนี่ยังมากันไม่ขาดสายเลยตลอดเลยก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมที่พี่ต่ายได้มาแนะนำวันนี้ด้วยนะครับพี่ต่ายมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าสำนักชลประทานที่ สิบสาม บ้างไหมครับ
ครับก็ ในนามผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบสามนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับ ทุกท่านเลยนะฮะที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวในสำนักงานชลประทานที่สิบสามแห่งนี้นะฮะขึ้นอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งหนึ่งก็ขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเป็นไฮไลท์ของ พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีก็ยินดีต้อนรับ ผู้ที่คิดจะมาเที่ยว ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีในเขตพื้นที่ของสำนักงานชลชลประทานที่สิบสามแห่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยครับ
ครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ต่ายมากครับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้าน ติดตามในในช่วงต่อไปว่าเราจะพบอะไรกันบ้างครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พิษนะครับก็พี่พิษ ให้พี่พิษแนะนำตัวนิดนึงดีกว่าพอดีผมอาจจะรู้จักพี่พิษเป็นการส่วนตัวแล้วแต่ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะยังไม่รู้จักพี่พิษเป็นการส่วนตัว
ครับ เอ่อ ครับ ผมประพิษจันมานะครับอธิบดีกรมชลประทานครับ
ครับโอ้โหพี่พิษพูดน้อยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะชวนพี่พิษคุยไปเรื่อยๆนะครับก็รายการของเราก็เป็นรายการสานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคนนะครับ อาร์ ไอ ดี อ่า One for All เบรกที่แล้วเราไปที่ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มานะครับแล้วเราก็ไปกิน วุ้นเส้นของพี่อำพลมาโอ้พี่อำพลเขาพูดถึงการสร้างเขื่อน ของทางกรมชลประทานว่าถ้าไม่มีการสร้างเขื่อนของของกรมชลประทานเนี่ยเขาเดือดร้อนมากเพราะเมื่อสมัยก่อน เห็นพี่อำพลแกพูดว่าตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเนี่ย มันมีน้ำหลากมาแล้วที่ดินแกประมาณยี่สิบกว่าไร่เหลือแค่สิบไร่อะ เหลือแค่สิบไร่หายเป็นหายไปเป็นสิบไร่เลยแล้วก็มีการสร้างเขื่อนรู้สึกจะเป็นเขื่อนท่าม่วงใช่ไหมครับพี่ตรงนั้นใช่ไหมครับทำให้การกักเก็บน้ำดีขึ้นแล้วแกก็ ธุรกิจการทำวุ้นเส้นแกก็เลย ทำได้ต่อเนื่องมาอันนี้ทางพี่พิษมีอะไรอยากจะคุยกับทางท่านผู้ชมบ้างไหมครับ
ไม่จริงๆเนี่ยกรมชลประทานนะครับ เรา มองในภาพใหญ่ก่อน
ครับ
นะครับ ภาพใหญ่ที่เรามีภารกิจคือทำให้ได้มาซึ่งน้ำเนี่ย
ครับ
พอได้มาซึ่งน้ำเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าในโครงสร้างของกรมเราเนี่ยเราจะมีหลายฝ่าย
ครับ
เช่นฝ่ายวิชาการฝ่ายก่อสร้างนะครับฝ่ายส่งน้ำบำรุงรักษา
ครับ ครับ
จะเห็นว่ารองอธิบดีทั้งสี่ฝ่ายเนี่ย
โอ้
คือถ้าพูดง่ายๆนะถ้าพูดง่ายๆก็มีการเขาเรียกว่าการจัดหาจัดเก็บจัดสรรและก็จัดการ
อ่า สี่อย่าง
สี่อย่าง
ครับ
ในการจัดหานี่ก็หมายความว่าเราจะหาพื้นที่นะครับพื้นที่ที่มีปัญหาเช่นในเรื่องของการขาดแคลนน้ำในเรื่องของน้ำท่วม
ครับ
จัดหาก็พื้นที่ไปศึกษาความเหมาะสม
ครับ
หลังจากได้มาแล้วเนี่ยก็ส่งไม้ต่อ
ครับ
ส่งไม้ต่อก็คือการจัดเก็บ
จัดหาแล้วก็มาจัดหาแล้วมาจัดเก็บอ่า
จัดเก็บ อ่าจัดเก็บจัดเก็บก็คือการพัฒนาแหล่งน้ำ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสร้างอ่างสร้างเขื่อนหรือสร้างประตูสร้างแก้มลิงอะไรต่างๆเนี่ย
โอ้ อ๋อนี่คือเก็บไว้
คือเก็บไว้
เก็บให้อยู่ให้ได้
ให้น้ำมาให้ซึ่งน้ำต้นทุน
ครับ
หลังจากมีแล้วเนี่ยก็มาจัดสรร
อ่า
จัดสรรจัดสรรเกิดไหนบ้างครับจัดสรรไปเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค
อ่าจัดเก็บจัดสรร ครับ
น้ำรักษาระบบนิเวศน้ำเพื่อการเกษตรอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
ในหลายๆพื้นที่ผมเองเนี่ยในฐานะที่ว่าอยู่กรมชลประทานนะครับเรามีภารกิจหลักอย่างที่เรียนมาแล้วเมื่อ
ครับ ครับ
สักครู่เนี่ยแต่ในขณะเดียวกันนะครับเรามีเป้าหมายนะจะเห็นว่าในปีภายในปี
อ่าครับ
สองพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยเราจะต้องมีน้ำต้นทุนมากเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
โอ้โห
เพื่อสนองความต้องการทุกภาคส่วนอย่างอย่างทุกกิจกรรมอย่างเพราะฉะนั้นจากน้ำในเขื่อนต่างๆนะครับหรือว่าแนวทางการบริหารจัดการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำทำยังไงอันนี้คือคือเราได้น้อมนำพระราชดำรัสพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะในการพัฒนาให้เกิดศักยภาพสูงสุดเนี่ยก็ต้องพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ อ่า ครับ สุดยอด
ต้นน้ำคือทำอะไร
ครับ
ต้นน้ำก็คือสร้างอ่างสร้างเขื่อนเพื่อตัดยอดน้ำ
อืม ครับ
ในช่วงหน้าฝนเนี่ยในช่วงหน้าฝนฝนตกลงมาถ้าไม่มีที่เก็บ
ก็ไม่อยู่
มันมันก็ไม่อยู่มันก็ไหลลงมาส่งผลกระทบอ่า
ก็เท่ากับว่าปล่อยทิ้งไป แล้วแถมมีผลกระทบเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรอีกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แต่ในขณะเดียวกันในช่วงหน้าแล้งไอ้น้ำที่เราเก็บไว้เนี่ยก็โปรยลงมาตามลำน้ำสัตว์อ่าเรียกว่าธรรมชาติ
ครับ
นะครับก็โปรยลงมาใช้อันนี้ก็คือต้นน้ำ
ครับ
ส่วนกลางน้ำก็ต้องหน่วง
ครับ
นะครับกลางน้ำต้องหน่วงก็มีอาคารต่างๆเช่นประตูระบายน้ำอะไรพวกนี้
อ๋อครับ
นะครับประตูระบายน้ำมีฝายเพื่อ
มีฝายน้ำล้น
เพื่อชะลอ
ฝายทดน้ำอะไรครับ
อ่าเพื่อเพื่อชะลอน้ำที่ไหลลงที่ต่ำเนี่ยให้ช้าลงเพื่ออ่าช้าที่สุดเพื่อไม่ส่งผลกระทบแล้วก็สามารถหน่วงน้ำเก็บน้ำตรงกลางเนี่ยไว้ใช้ช่วงหน้าแล้งได้ด้วย
ท้ายที่สุด อืม ครับ
ส่วนปลายน้ำก็มีตัวอาคารให้ให้ไหลลงสู่สู่ทะเลให้เร็วนะครับก็คือนี่ก็คือการบริหารจัดการ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าข้างบนตรงกลางนะครับข้างล่าง
มีครบเลย
ก็ต้องทำให้ครบครับนี่คือแนวทางการบริหารจัดการของกรมชลประทานซึ่งได้น้อมนำพระราชดำรัสพระราชทานมาครับ
ครับ สุดยอดเลยครับ วันนี้ได้คุยกับพี่พิษนี่เนื้อหาเข้มข้นมากนะครับ อยู่ในช่วงของต้นน้ำของเรา ซึ่งรายการของเราก็มี สาม เบรก มีเบรกปลายน้ำ กลางน้ำ แล้วก็ต้นน้ำนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่พิษนะครับ อธิบดีกรมชลประทานของเรามากนะครับ ขอขอบคุณครับพี่ที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำมีเยอะแยะมากมายเลย
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมติดตามดูแล้วกันนะครับ ในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็เราพบกันใหม่กับรายการสานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคนนะครับ อาร์ ไอ ดี One for All ครับ ครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ใดมีความซื่อสัตย์ที่นั่นมีความสำเร็จที่ยั่งยืน ผมขอให้ทุกท่านที่ยึดหลักปฏิบัติในความซื่อสัตย์สุจริต ประสบความสำเร็จทุกเรื่องตลอดไปเลยนะครับ สวัสดีครับ